Google Chrome เราจะเช็คว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด หรือไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอย่างไรกัน
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคจากสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 plus นะครับ ก็ต้องบอกว่าบทเรียนก่อนหน้าพาไปอัปเดต แล้วก็เช็คเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Microsoft Edge จริงๆ Edge เนี่ยก็ใช้ตัว Engine หรือพื้นฐานมาจาก Chrome เหมือนกันนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับ เป็นโปรแกรมอ่านจอภาพก็ Windows M มาที่
Desktop list sound set
Desktop นะครับผม แล้วกดตัว G ใครที่มีไอคอน Google Chrome บน Desktop ก็กดตัว G ไปหา Google Chrome กันเลย
G Google Chrome 11 off 40
เจอแล้วครับผม เมื่อเจอ Google Chrome แล้ว Enter เข้าไปครับ
New tab Google Chrome Toolbar Address and Search Bar Edit
สมมุติว่าเดี๋ยวมีการแจ้งเตือนอะไร
New Mode
สมมุติว่าเรา
Snap at New tab Google
ขออภัยนะครับ เราไม่มีส่วนเสริมเช็คเวอร์ชันใน NVDA นะครับ แต่ถ้าใครใช้โปรแกรมจอก็มีวิธีเช็คเนาะอ่ะโอเค เราจะไปเช็คว่าตอนนี้ Google Chrome เราเป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็อัปเดตล่าสุดไหม ก็จริงๆ ใครที่ติดตาม Microsoft Edge จริงๆ แบบเดียวกันเลยครับ เราสามารถเข้าไปได้ที่เมนูนะครับเมนู Setting and More หรือการตั้งค่าและอื่นๆ โดยการกด 2 คำสั่งครับ Alternate F F Finland หรือ Alternate E E Echo คุณกดอันใดอันหนึ่งไปที่เดียวกัน ผมลองกด Alternate F
Menu selected sub menu
เนี่ยEscape ไปครับ
To
กด Alternate E
Menu selected sub menu
ก็คือมาที่เดียวกันนะครับ คุณจะ Alternate F ก็ได้ Alternate E ก็ได้ F Finland E Echo กดได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วแต่ถนัดเลย เพราะ F กับ E จริงๆ ก็อยู่ใกล้กันนะครับ F น่าจะเป็นนิ้วชี้มือซ้าย E นิ้วกลางมือซ้ายนะครับ E นี่กระโดดขึ้นไปขั้นหนึ่งอ่ะโอเค คราวนี้กดลูกศรขึ้น
F C F 49 off 49
ออกนะครับ ออก อันนี้ exit ลูกศรขึ้น ผมใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ ลูกศรขึ้น
Help sub menu E 18 off 49
การช่วยเหลือ sub menu การช่วยเหลือหรือ help เนี่ยครับ ลูกศรขวาเข้าไป
About Google Chrome G1 off 4
about หรือเกี่ยวกับ Google Chrome คุณอยู่ที่เกี่ยวกับ Google Chrome เนี่ย enter เข้าไปเลยครับ
Banner landmark search settings edit
จะต้องบอกว่ามันเดจาวูเลยครับ เหมือนกันเลย เพราะใช้ Engine เดียวกัน แต่ว่า Microsoft Edge มีบางฟีเจอร์ Chrome ก็มีบางฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนกัน เมื่อเข้ามาแล้วอยู่ที่ช่อง Edit Search นะครับ ค้นหาเราแท็บหนึ่งครั้ง
You and Google 1 off 10
You and Google คุณและ Google แท็บต่อครับ
Main landmark clickable get help with Chrome link
แท็บมาต่อจาก You and Google คุณและ Google ตรงนี้ให้กดลูกศรลงมา
Clickable link report and issue
เนี่ยครับ จริงๆ ตรงเนี้ย
Google Chrome
Google Chrome ลูกน่าจะผมว่าเขาน่าจะมาโฟกัสด้านล่าง ให้กดลูกศรขึ้นแทนดีกว่า คือบางครั้งถ้ากดลูกศรลงไป
Copy Chrome is next plus copy right 2
เนี่ย เจอ Copyright เนี่ยคือเลยมาแล้วให้กดลูกศรขึ้น
Google Chrome Clickable link report and issue Clickable link get help with Chrome
ลูกศรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
เวอร์ชัน99.0.4844.74 วงเล็บเปิด Official B วงเล็บปิดวงเล็บเปิด644 B วงเล็บปิด
อันนี้เป็นเวอร์ชันณปัจจุบันของผมนะครับ เลขอาจจะมีการเปลี่ยนจุดตอนท้าย เพราะว่าถ้ามีการอัปเดตเวลาเราเข้ามาตรงนี้ เขาจะอัปเดตอัตโนมัติเมื่อคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แบบ Wi-Fi ด้วยส่วนใหญ่นะครับ ลูกศรขึ้นครับ
Chrome is up to date.
เนี่ยเขาก็จะบอกว่า Chrome is up to date หรือ up to date ลูกศรขึ้นครับ
Heading level 1 Google Chrome.
นี่ก็คือเป็น heading Google Chrome นะครับ ก็ Chrome is ลูกศรลงมา
Chrome is up to date.
ถ้าได้ยินประโยคนี้แสดงว่าของคุณเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้ว ภาษาไทยน่าจะแจ้งว่า Chrome เป็นรุ่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้ก็เวอร์ชั่น
เวอร์ชัน99.0.4844.74 วงเล็บเปิด Official B วงเล็บปิดวงเล็บเปิด64
ใครที่กดลูกศรขึ้นลงอยู่แล้วเน็ตไม่แรง บางครั้งจะได้ยินคำว่ากำลังดาวน์โหลดนะครับผมกำลังดาวน์โหลดหรือ downloading อยู่ downloading update เนี่ยแหละครับ แล้วลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วอยู่ๆมีคำว่าเปิดใหม่หรือ restart button นะครับ เปิดใหม่เนี่ย relaunch restart button enter ได้เลย ก็จะเป็นการปิดและเปิดโคมใหม่เพื่อใช้งานเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับสำหรับตรงนี้ก็วิธีอีกวิธีก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วนะครับ Alternate F
Menu selected sub menu
แล้วกดลูกศรขึ้นไปที่
Exit Help sub menu Settings F47 off 49
ลูกศรขึ้นมาที่ setting จริงๆ มันก็คือเข้าที่เดียวกันนี่แหละครับเพื่อนๆ ถ้าใครฟัง Microsoft Edge คือที่เดียวกันเลย เพราะว่า Engine มัน Engine เดียวกัน พอเราเข้าไปที่ setting ลูกศรขึ้นไปที่ setting หรือการตั้งค่า enter ไปปั๊บ
Banner landmark search set
จะอยู่ที่ search setting แท็บมา
You and Google 1 off 10
ตรง Microsoft Edge เราจะได้ยินว่า Navigation Landmark ก็คือการนำทางตรงนั้น แต่ตรงนี้จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า You and Google ก็กดลูกศรลง
Auto fill 2 off
ก็
Security and
เป็นการตั้งค่าทั้งหมดของ Google Chrome เหมือนกันใน Microsoft Edge แล้วเราก็ลูกศรลงไปเรื่อยๆ ไปหาเกี่ยวกับหรือ about ครับ ผมกด N เลยดีกว่าเร็วกว่า มาไหม N
You and Google 1 About Chrome 4 off 10
เนี่ยครับ about นะครับเมื่ออยู่ที่ You and Google กดปุ่ม Home N โดยการกดปุ่ม N นะครับ แล้วกด Enter เพื่อเลือก เขาจะ select นะครับ แล้วแท็บมา ซึ่งเราอยู่ตรงนี้แล้ว เขาก็เลยไม่ select นะครับ แล้วก็แท็บ ปุ๊บ
Main landmark Clickable Get Help with Chrome link
เนี่ยเขาก็จะเลยเรากดลูกศรขึ้นหรือกด Shift กับ H Hotel ก็ได้อีกวิธี
Google Chrome Heading Level 1
เนี่ย Google Chrome Heading Level 1 แล้วลูกศรลงมา
Chrome is up to date.
Chrome is up to date นะ Chrome ของคุณเป็นรุ่นล่าสุดแล้ว
เวอร์ชัน 9.0
และนี่คือเวอร์ชั่นของเราที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ใครที่ขึ้นคำว่าเปิดใหม่หรือ Relaunch Restart ก็กด Enter ตรงนี้เพื่อทำการปิดและเปิดโคมใหม่แบบอัตโนมัติ คุณจะได้โครมเป็นเวอร์ชันล่าสุด นี่คือการเช็คอย่างง่ายๆนะครับนำมาแบ่งปันความรู้กันสำหรับใครที่ต้องการใช้เวอร์ชันล่าสุด แต่เวอร์ชันล่าสุดไม่ได้ดีเสมอไป เพราะบางครั้งมันก็มีปัญหากับ Screen Reader ที่เราใช้งานเหมือนกัน ดังนั้นถามเพื่อนๆก่อนว่าฟีเจอร์ใดที่เป็นปัญหาและเป็นปัญหากับเราไหม ถ้าไม่เป็นใช้ แต่ถ้าเป็นปัญหาอยู่เวอร์ชันเก่าก่อน อย่าเพิ่งไปอัปเดตนะครับ แต่ว่าบางครั้งเขาก็อัปเดตอัตโนมัติไม่ได้บอกเรา เพราะว่าก็ค่ามาตรฐานคืออัปเดตอัตโนมัตินะครับ ลาไปก่อนกับความรู้ดีๆจากบริการหมอคอม 1414 Plus กันนะครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว